สวัสดีครับมาเจอกับพี่เจ้าคุณอีกแล้วครับ วันนี้ไม่ได้มายากลนะครับ วันนี้จะมาแนะนำขนม ที่เพิ่งเอามาจากเมืองนอกครับมันก็ไม่เพิ่งแล้ว ซื้อมาที่ Thailand Best นะครับ ก็คือ ขนมคุกกี้อันนี้แหละครับ มันเป็นคุกกี้ อะไร คุกกี้ sausalito ครับ มันจะ รส ที่พี่ซื้อมานะครับ มันเป็นรส ช็อกโกแลตนม แล้วก็ถั่ว เมคาดาเมียครับ เดี๋ยวพี่จะมาแกะเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ แกะยากมาก ได้แล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวพี่ให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ แบบนี้โอ้ชิ้นใหญ่นะเรามากัดดู รสชาติจะเป็นยังไง ครับอร่อยดีครับ มันเป็นแบบ ปากมัน เขาเรียกว่าแบบ นมช็อกโกแลตผสมกันนะครับแล้วก็มีถั่วมันที่บอกไป อยากชิมไหมครับ โอเคที่ Thailand Best นะครับมีเพียบมีทั้งรสช็อกโกแลตรสข้าวโอ๊ตอะไรไม่รู้ครับ เพียบเลยสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับกดแล้ว ขอบคุณครับ